ปีแห่งนรก โลกร้อนทำแนวปะการังที่ใหญ่ที่สุดในโลก กลายเป็นสุสานสิ่งมีชีวิต กระทบไปทั่วโลก ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะคะ แนวปะการังที่ใหญ่ที่สุดในโลกกำลังกลายเป็นหลุมฝังศพให้สิ่งมีชีวิต ท่ามกลางการฟอกขาว ครั้งที่เลวร้ายที่สุดเป็นประวัติการทั่วโลก โดยมีสาเหตุจากความร้อนของมหาสมุทร ซึ่งเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศเป็นตัวขับเคลื่อน ข้างนอกนั้นมีแต่สุสาน ผู้เชี่ยวชาญด้านการฟอกขาวของปะการังจากออสเตรเลียกล่าวว่า นี่มันแย่มาก Great Barrier Reef เป็นแนวปะการังที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยมีความยาวกว่า 2,300 กิโลเมตร ทอดยาวตามแนวตั้งแต่แหลมยอร์ก ซึ่งอยู่ไกลขึ้นไปทางเหนือของรัฐควีนแลนด์ ลงมาถึงบันดาเบิร์กทางตอนใต้ โดยรวมแล้วแนวปะการังนี้ครอบคลุมพื้นที่ดูแลกว่า 345,000 ตารางกิโลเมตร แม้จะยิ่งใหญ่และดูแข็งแกร่ง แต่ทว่า Great Barrier Reef นั้นมีความอ่อนไหวต่อสภาพแวดล้อมอย่างมาก ตามรายงานการสำรวจของนักวิทยาศาสตร์ใน 1,080 แห่งจากแนวปะการังทั้งหมด 3,000 จุด พวกเขาพบว่ามีการฟอกขาวตลอดความยาวของแนวปะการังอย่างสม่ำเสมอ โดยเฉพาะกับพื้นที่ส่วนกลางและส่วนใต้ซึ่งรุนแรงเป็นพิเศษ เราไม่เคยเห็นความเครียดจากความร้อนที่ระดับนี้ในทั้ง 3 ภูมิภาคของแนวปะการัง Great Barrier Reef เลย โดยนักชีววิทยาทางทะเลจากสมาคมอนุรักษ์ทางทะเลแห่งออสเตรเลียกล่าว น้ำที่ร้อนถึงตาย นี่นับเป็นเหตุการณ์ฟอกขาวครั้งใหญ่ครั้งที่ 5 ของแนวปะการังแห่งนี้ในรอบ 8 ปี ศาสตราจารย์ฮิลระบุว่าเป็นเพราะอุณหภูมิมหาสมุทรที่สูงขึ้น ซึ่งเป็นผลจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศกำลังทำให้ Great Barrier Reef เผชิญกับความเครียดซ้ำๆ จนทำให้พวกมันฟื้นตัวเองได้ยากขึ้น และครั้งนี้ก็รุนแรงยิ่งกว่า จนมีความกังวลว่าเราอาจจะต้องสูญเสียแนวปะการังไปจริงๆ ในช่วง 6 ปีที่ผ่านมาเราได้พบการฟอกขาวแทบทุกปี โดยในปี 2020 กับ 2022 และปัจจุบันคือ 2024 ซึ่งเป็นเวลาที่ไม่เพียงพอที่จะให้เกิดการฟื้นตัวอย่างเหมาะสม ศาสตราจารย์ฮิลบอกว่าแม้เขาจะเคยเห็นปะการังฟอกขาวมาแล้วหลายที่และหลายครั้ง แต่ครั้งนี้ได้สร้างความกังวลให้เขาอย่างมาก เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา สถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเลของออสเตรเลีย และหน่วยงานอุทยานทางทะเลเกรทแบริเออร์รีฟได้ออกรายงานด่วนเพื่อแจ้งเตือนถึงปรากฏการณ์ฟอกขาวที่แนวปะการังกำลังเผชิญ ซึ่งเกิดจากความเครียดจากความร้อนในระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ Great Barrier Reef เกิดการฟอกขาวสูงสุดในเดือนกุมภาพันธ์และเดือนมีนาคม และเมื่อนักวิทยาศาสตร์ได้ไปตรวจสอบปลายเดือนมีนาคม พวกเขาก็ไม่อาจยับยั้งความเสียใจไว้ได้ มันแย่มาก เป็นเหตุการณ์ฟอกขาวที่แย่ที่สุดเท่าที่ฉันเคยเห็นมา ปีนี้ร้อนเป็นปีแห่งนรก ทุกแห่งมีการฟอกขาวอย่างรุนแรง และปะการังบางส่วนก็เริ่มตายไปแล้ว ดร.เซลีนา บอส ผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการของสถานีวิจัยแห่งมหาวิทยาลัยควีนแลนด์ กล่าว เมื่อปะการังสัมผัสกับน้ำที่อุณหภูมิสูงกว่าปกติอย่างต่อเนื่อง จนทำให้เกิดกระบวนการขับสาหร่ายสังเคราะห์แสงที่สร้างสีออกมาจนกลายเป็นสีขาวซีด ซึ่งเป็นที่มาของคำว่าฟอกขาว แต่โดยทั่วไปแล้วปะการังจะสามารถฟื้นฟูตัวเองกลับมาได้เมื่อเข้าสู่ช่วงอุณหภูมิน้ำกลับมาเป็นปกติ แต่น่าเศร้าที่การเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศกำลังทำให้มหาสมุทรเดือดอย่างต่อเนื่อง จนทำให้พวกมันไม่มีเวลาพักฟื้นตัว ปะการังจึงถูกกดดันให้เครียดอยู่ตลอดเวลา ซึ่งท้ายที่สุดแล้ว หากเหตุการณ์ยังไม่จบลง มันก็จะตายในที่สุด และพาทุกชีวิตที่พึ่งพาแนวปะการังตายตกไปตามกัน ราวกับเป็นสุสานของสิ่งมีชีวิต แต่ถึงแม้จะมีช่วงเวลาให้ฟื้นตัวได้ งานวิจัยหลายชิ้นได้ชี้เห็นว่าการฟอกขาวทำให้แนวปะการังอ่อนแอลง พวกมันเสี่ยงที่จะเป็นโรคมากขึ้น และมีความอุดมสมบูรณ์น้อยลง ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม การฟอกขาวไม่ได้ส่งผลดีกับแนวปะการังเลย ไม่ว่าจะในด้านไหน โดยศาสตราจารย์ฮิลประเมินว่า 90% ของแนวปะการังที่เพิ่งจะแตกกิ่งก้านออกใหม่ของ Great Barrier Reef นั้นตายแล้วหรือไม่ก็กำลังจะตาย ปรากฏการณ์นี้เปรียบเทียบได้กับภาพป่าที่ถูกไฟล้างผลาญและเหมือนเมืองที่ถูกถล่มด้วยขีปนาวุธ ดูเหมือนถูกปูพรมด้วยระเบิด ตามแนวปะการังเหมือนมีแขนขาที่เกลื่อนกลาดไปทุกที่ ปรากฏการณ์ระดับโลก องค์การบริหารมหาสมุทรศาสตร์และชั้นบรรยากาศแห่งชาติสหรัฐอเมริกาได้ประกาศอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 15 เมษายนที่ผ่านมาว่าโลกเข้าสู่การฟอกขาวครั้งใหญ่ของแนวปะการังครั้งที่ 4 ในประวัติศาสตร์แล้ว โดยมีการฟอกขาวที่ซีกโลกเหนือก่อน จากนั้นก็แพร่กระจายมายังซีกโลกใต้ ซึ่งเป็นสถานที่ที่ Great Barrier Reef ตั้งอยู่ สาเหตุนั้นมาจากอุณหภูมิผิวน้ำที่สูงขึ้นทำลายสถิติโลกอีกครั้งในช่วงปี 2023 ซึ่งในครั้งหลังของปีนั้น น้ำมีอุณหภูมิเฉลี่ยเพิ่มขึ้น 0.3 องศา เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อนหน้า ทั้งหมดมีการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศเป็นตัวเลขขับเคลื่อนหลัก อุณหภูมิที่สูงมากได้แรงหนุนจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศทั่วโลก มีการฟอกขาวของปะการังในหลายประเทศ โดยรายงานระบุว่าสามารถตรวจพบการฟอกขาวไปทั่ว ตั้งแต่ประเทศในแปซิฟิกใต้ ตะวันออกกลาง และบางส่วนของมหาสมุทรอินเดีย ตั้งแต่ชายฝั่งตะวันออกของอินโดนีเซีย ไปจนถึงแนวปะการังนอกแอฟริกาตะวันออก ซึ่งรวมไปถึงประเทศไทยในเหตุการณ์ล่าสุดด้วยเช่นกัน แนวปะการังเหล่านี้เป็นระบบนิเวศที่สำคัญยิ่งต่อชีวิตทั่วโลก พวกมันเป็นแหล่งระบบนิเวศที่สร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับมหาสมุทร จนนักวิทยาศาสตร์เรียกมันว่าป่าฝนแห่งท้องทะเล แนวปะการังที่มีความหลากหลาย หล่อเลี้ยงผู้คนหลายพันล้านคนในทุกส่วนของโลกที่บริโภคปลาทะเลกว่า 100 ประเทศ โดยในขณะเดียวกันสิ่งมีชีวิตในทะเลกว่า25%ของมหาสมุทรทั้งหมดก็พึ่งพาแนวปะการังในการใช้ชีวิต ดังนั้นจึงนึกได้ไม่ยากว่าหากแนวปะการังเกิดการฟอกขาวซ้ำๆจะเกิดผลกระทบอย่างไรบ้างต่อโลก โดยศาสตราจารย์ฮิลระบุว่าโลกจำเป็นจะต้องจำกัดอุณหภูมิไม่ให้เกิน 2 องศาให้ได้เร็ว และเชื่อว่ายังคงมีความเป็นไปได้ที่จะฟื้นฟูแนวปะการัง แต่สิ่งสำคัญคือต้องมีการดำเนินการทันที สัตว์จำพวกปลาและสัตว์น้ำที่มีเปลือกแข็งหรืออื่นๆที่เป็นความหลากหลายทางชีวภาพอันเป็นเอกลักษณ์ของแนวปะการังต่างล้วนขึ้นอยู่กับโครงสร้างและสภาพของแหล่งที่อยู่อาศัยในปะการัง โดยศาสตราจารย์ฮิวกล่าว เมื่อคุณสูญเสียปะการังไปจำนวนมาก มันจะส่งผลกระทบต่อทุกสิ่งที่พึ่งพาแนวปะการัง วิธีแก้ปัญหาปะการังฟอกขาวนั้นชัดเจน หยุดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกทั้งหมดในทันที ศาสตราจารย์ฮิวกล่าวทิ้งท้าย สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังนะคะ ถ้าหากว่าท่านผู้ฟังชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ